โอเคไม่เป็นไรเข้า
สวัสดีครับหมอไอมาล่าคลินิกนะครับก็วันนี้มารีวิวเคสกันเหมือนเดิมนะครับว่าตอนนี้หมออยู่ที่ห้องผ่าตัดสาขาราชพฤกษ์นะครับเพิ่งทำการรักษาเสร็จนะฮะก็เดี๋ยวเคสนี้เป็นเคสที่อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะฮะเคสนี้เป็นเคสหญิงไทยนะฮะต้องฟังอายุดีๆเลยนะเคสนี้อายุ48นะฮะน้ำหนัก61ส่วนสูง169นะฮะแต่ว่าคนไข้คนนี้ต้องการจะกลับมาเป็นหุ่นเป๊ะเลยนะฮะเป็นหุ่นสาวแซ่บเลยนะฮะแล้วก็แต่ว่าต้องบอกว่าคนไข้คนนี้อายุ48แล้วก็เคยมีลูกด้วยนะฮะแล้วก็ ต้องการให้มีเอวคอดเลยแล้วก็ช่วงด้านข้างของเขาใหญ่ๆมากนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหน้าท้องเขาคือเขาเป็นคนที่ออกกำลังกายแต่ว่าด้วยความที่เป็นคุณแม่แล้วก็อายุด้วยฮะก็ทำให้การ burn หรือว่าการ ลดไขมันพวกนี้ก็ค่อนข้างยากแล้วก็ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ไม่มีร่อง sexy line ได้สักทีหนึ่งนะฮะ หมอมาให้ดูก่อนอันนี้เป็น before คนไข้นะฮะ นี่ให้ดูก่อนเห็นไหม ว่าตรงช่วงด้านข้างของคนไข้เนี่ยฮะของคนไข้เนี่ยค่อนข้างใหญ่มาก เห็นไหมตรงนี้นะฮะก็ไม่มีเอวเลยไม่มีความคอดของเอวเลยขาด้านนอกก็ใหญ่ตรงเอวตรงนี้ก็มีป่องๆออกมานะฮะเป็นคล้ายๆห่วงยางด้านล่างนะฮะ แล้วก็นี่เห็นไหมตรงนี้เนื้อตรงนี้เยอะมากนะฮะ แล้วก็ที่คนไข้ต้องการคือต้องการให้เป็น LS อย่างนี้เลยนะเป็น LS อย่างนี้นะฮะ <coughs> นี่ นะแล้วก็ ดูด้านข้างนะฮะแล้วก็หน้าท้องด้านล่างของคนไข้นะฮะ นี่นะคนไข้ไม่มีร่องคนไข้สิ่งที่ต้องการคือต้องการอยากได้ร่อง sexy line เลยนะฮะเพราะว่าลองออกกำลังกายมาหลายวิธีแล้วก็ไม่ขึ้นสักทีนะฮะก็เคสนี้หมอก็เลยแนะนำว่าโอเคเราสามารถดูดไขมันได้นะฮะก็สามารถของคนไข้อ่ะผิวมีความกระชับระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าเพราะฉะนั้นสามารถทำร่อง sexy line ได้จางๆนะฮะก็ไม่ถึงขนาดลึกมากนะแต่ว่าสามารถทำได้อยู่นะฮะแล้วก็สามารถทำหุ่น AOS เนี่ยสามารถทำได้แน่นอนทำให้เอวคอดลงไปเลยเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่คนไข้อายุเยอะบวกกับปริมาณไขมันเยอะอยู่ระดับหนึ่งเพราะงั้นเคสเนี้ยเราต้องคู่กับ J Plasma คือดูดไขมันอย่างเดียวในเคสเนี้ยไม่สวยไม่ออกมาสวยแน่นอนเพราะงั้นต้องดูดไขมันบวกกับทำกระชับผิวด้วย J Plasma ถึงจะได้หุ่นออกมาตามที่คนไข้ต้องการนะฮะเคสนี้หมอเลือกใช้เป็นตัว body jet นะฮะหมอดูดไขมัน body jet แล้วก็ทำ sexy line นะฮะแล้วก็ใช้ Vaser ในการซอพวกพังผืดบ้างเหมือนกันนะฮะเคสนี้ดูดไขมันมารวมทั้งหมดแล้วได้ท้องเอวกับขานอกเนี่ยรวมกันได้ทั้งหมด 3,550 ซีซีนะฮะก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็คนไข้ต้องการตรงหน้าท้องนะคนไข้ต้องการกลับไปใส่เสื้อผ้าไซส์ S ซึ่งปริมาณไขมันดูดออกมาได้ขนาดนี้สามารถกลับไปใส่ได้แน่นอนนะฮะก็อีกอย่างหนึ่งที่สิ่งเคสเนี้ยที่หมอทำคือทำเป็น high def ก็คือทำเป็น sexy line คือ sexy line ของคนไข้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าทำร่องเดียวนะคือหมายความว่าต้องออกมา360องศานะฮะคือทำให้สมจริงมากที่สุดนะฮะให้เหมือนคนไข้ออกกำลังกายมาเลยนะก็คือจะมีความนูนอยู่ตรงมีนูนระดับหนึ่งด้วยเปี่ยงพอดีนะฮะคือไม่ได้ป่องจนเกินไปแล้วก็ มีร่องอยู่3ร่องนะฮะแล้วก็มีแนว V line นะฮะแล้วก็ตรงแถว LS กับแนว V line เนี่ยเราก็สามารถดูดไขมันออกมาให้เกลี้ยงเลยนะฮะก็สามารถทำให้คนไข้เหมือนเป็นหุ่นที่อายุ 48 ที่เป็นหุ่นแซบเลยฮะออกกำลังเหมือนออกกำลังกายมาหนักเลยนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกันนะก่อนทำกับหลังทำทันทีนะ นี่อันนี้ก่อนทำนะครับโอเคเรามาดูหลังทำทันที นะครับ นี่เห็นไหม อ๋อเคสนี้เราเปิดซ่อนแผลทุกอย่างทุกแผลนะฮะอันนี้ก็คือแนว bikini line นะฮะเราก็จะซ่อนแผล3แผลแล้วก็ซ่อนอีกแผลหนึ่งอยู่ตรงสะดือนะฮะแล้วก็เห็นไหมอย่างที่ลองดูหลายๆมุมนะเห็นไหมว่าการทำ Sexy Line ให้สวยและธรรมชาติในสมัยนี้ฮะเราไม่ได้ทำแบบหลอกๆละคือทางนี้กลายว่ามันจะดูสมจริงมากเห็นไหมเหมือนเป็นมัดกล้ามเนื้อของคนไข้เลย นี่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เหมือนเป็นมัดกล้ามเนื้อจริงๆเลยนะฮะแล้วก็มีแนว V line ตรงนี้ นะฮะนี่เห็นไหม Sexy Line ของคนไข้นี้ก็คือตรงเนินหน้าอกตรงนี้มาจนถึงตรงนี้เลยนะฮะ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนมัดกล้ามเนื้อของคนไข้จริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นแนว LS เอวคอดที่คนไข้ต้องการก็คือ เคสเนี้ยที่หมอทำอะไรไปบ้างหมอดูดตรงนี้ออกจนเกลี้ยงเลย เห็นไหมฮะตรงนี้ก็คือตรง part ตรงนี้ นะอันนี้คือแนวสะดือคนไข้เห็นไหมฮะเราก็ดูดตรงนี้จนเกลี้ยงเลยนะฮะเราก็ได้เป็น LS แล้วคราวนี้การที่ดูดไขมัน ตรง LS เนี่ยไม่ใช่ว่าเราดูดแค่ด้านหน้าอย่างเดียวเราจะต้องเก็บไปจนถึง ด้านหลังด้วยเราถึงได้เอวที่คอดที่สุดก็ลองดูตรงนี้เห็นไหมฮะก็คือเนื้อ part ตรงนี้ เนี่ยตรง part ตรงนี้นะฮะ พอเสร็จแล้วเราก็ทำกระชับผิวตรง part ตรงนี้ด้วยเราก็จะได้เป็น LS แบบ360องศานะฮะแล้วก็ใน part ตรงกลาง ตรงนี้หมอก็จะดูดไขมันตรงหน้าท้องเหมือนกันเพราะตอนแรกคนไข้มีความป่องของหน้าท้องมาระดับหนึ่งแต่คราวนี้หมอก็จะดูดไม่หมดนะฮะจะดูดเหลือไว้ระดับหนึ่งเพื่อให้ตรงนี้เป็นลักษณะของกล้ามเนื้อแต่ท้องด้านล่างหมอก็จะเคลียร์เกลี้ยงเลยนะฮะแล้วตรงมัดด้านบนหมอก็จะเหลือไว้อย่างพอดีเพื่อให้ดูเป็นลายกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็ทำร่องตรงนี้ก็ทำร่องชักลึกในระดับหนึ่งนะฮะไม่ได้แบบฝังลึกมากนะฮะ ก็ ผลลัพธ์เคสนี้ออกมาก็แน่นอนคนไข้ใส่เสื้อผ้าได้มั่นใจมากขึ้นแน่นอนตรงกรอบด้านข้างนะฮะก็สามารถใส่เสื้อผ้าโชว์ได้ใส่บิกินี่ได้นะฮะเพราะว่าแผลทุกอย่างหมอซ่อนไว้หมดนะฮะทุกอย่างหมอซ่อนแนวบิกินี่ได้หมดแล้วก็ซ่อนไว้ตรงสะดือเพราะงั้นตรงเคสนี้มองใส่เสื้อผ้าต่อให้ใส่ชุดว่ายน้ำก็มองไม่เห็นแผลแน่นอนนะฮะแล้วก็ทุกอย่างออกมาก็เคสนี้วิธีการปฏิบัติตัวก็เราจะต้องใส่ตัวซิกแพคคล้ายๆ sexy God Roll นะฮะไว้ตรงนี้ไว้ประมาณ1สัปดาห์ใช้ชีวิตไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็มานวดกระชับอีกประมาณ 2-3 ครั้งประมาณ1เดือนไซส์ทุกอย่างก็จะเริ่มเล็กลงนะฮะแล้วก็ผิวจะรัดเข้ารัดเต็มที่ประมาณ 3-6 เดือนแต่ว่าประมาณเดือนที่2เนี่ยคนไข้ก็ happy ละผิวก็จะรัดกลับเข้ามาเต็มที่นะโอเคเรามาปิดฉากด้วยลองดูภาพ before after อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคลองดูหลายๆมุมนะลองดูหลายๆมุม โอเค โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเคสหน้ามีเคสดูดก้นนะฮะ แล้วก็ดูดแผ่นหลัง แล้วก็ดูดแขน ถ้าไม่เสร็จดึกจนเกินไปเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูกันนะฮะ ก็เป็นเคสตำแหน่งแปลกๆนะ ก็คือก้น เคสนี้ต้องบอกว่าเคสหน้าเนี่ยที่อาจจะไลฟ์นะ ก็เป็นเคสที่เคยดูดกับหมอมาแล้ว ดูดท้องดูดเอวมาแล้วกับหมอดูดขาในขานอกแล้ว ครั้งนี้คือมาเก็บส่วนที่เหลือก็มาดูดก้น ดูดแขน แล้วก็ดูดแผ่นหลังนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าไม่ดึกจนเกินไปนะ ถ้าเสร็จไม่ดึกจนเกินไปก็เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนะครับ โอเคได้หมอขออนุญาตลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวถ่ายรูปกัน โอเค